สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ 5:31 น.ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ กองปราบขอศาลย้ายตัว 6 ตำรวจผู้ต้องหาคดีกำนันนกมาขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจ่อเช็คบิล 13 ตำรวจเข้าข่าย 157 หรือไม่สัปดาห์หน้ารู้ผลย้ายสำนวนมาส่วนกลางเป็นการส่งต่อมาทำเพิ่มเติมไม่ใช่ภาค 7 ทำสเปะสปะ
แต่วันแรกที่มีการเกิดเหตุตำรวจภูธรภาค 7นะครับชุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจกองปราบเราทำงานร่วมกันมาตลอดวันนี้โอนสำนวนมาที่สอบสวนกลางเนี่ยไม่ได้เป็นการทำใหม่ นะครับเป็นการเพิ่มเติมในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้มีความสมบูรณ์ที่สุดนะครับมีตัวหนึ่งทำงานถึงแค่ 10 โมงไม่ถึง วันเวลาเกิดเหตุยังสงสัยว่า มีใครไปดึงปลั๊กเราตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็ เห็นกำนันนกอยู่ตรงนั้นแต่ก็ไม่ได้ตัดประเด็นว่าเขาจะเป็นคนดึงปลั๊กหรือว่าใครไปทำลายกล้องมีประจักษ์พยานนะครับหลายปากในที่เกิดเหตุพยานมีพฤติการนะครับกล้องโดยรอบก็ยังเห็นนะครับเห็นเวลายิงเห็นอะไรหลายอย่างตำรวจไปงานเลี้ยงก็ยังถือว่าอยู่ในสถานภาพความเป็นตำรวจพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เหมือนเป็นตำรวจที่ยังมีหน้าที่อยู่ตอนนั้น ต้องจับกุมคนร้ายต้องช่วยคนเจ็บต้องรักษาที่เกิดเหตุเราต้องไล่เลียงทีละคน แต่ละคนทำหน้าที่อะไร
บิ๊กโจ๊กยังไม่พบความผิดกำนันนกฮั้วประมูลชี้หากพบว่าผิดจริงจะยึดทรัพย์เท่าที่ทำผิดส่วนสตง.เคยตรวจสอบ1โครงการต้องสงสัยแต่ก็ไม่พบความผิด
คือตอนนี้แต่หลักฐานทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่เริ่มตรวจสอบนะครับเราอยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบวันนี้เรายังไม่พบอะไรทั้งสิ้นนะครับในทั้งหมด 1,500 เนี่ยถ้าเราตรวจได้ถ้าผิด1โครงการ2โครงการเนี่ยนะครับมันก็ดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะครับแล้วแต่ละคดีมันโทษหนักส่วนเรื่องการจะยึดทรัพย์เนี่ยเราต้องมาไล่ดูว่าทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำผิดทรัพย์ได้มาจากการฟอกเงินทรัพย์ที่ได้มาจากการทุจริตเหล่านี้เนี่ยเป็นส่วนไหนเงินเส้นทางเงินเป็นส่วนไหนอันนี้ เราจะบอกไม่ได้ว่า สองคดีเนี่ยเราจะไป ยึดเขาทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องดูเป็นกรณีกรณีไปในพื้นที่ของนครปฐมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แปลกเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่มีใครร้องเรียนเลยแสดงว่าเขาคุมได้อยู่หมดนะครับ
DSI เรียก 20 บริษัทเอกชนสอบปากคำเพิ่มใน 2 โครงการที่บริษัทกำนันนกชนะประมูล คาดแถลงความคืบหน้าวันนี้ ด้านตัวแทนบริษัทยืนยันไม่รู้จักกำนันนก ส่วนที่ซื้อซองแต่ไม่ยื่น เพราะไม่ได้ยื่น
ก่อนหน้านี้เราเคยเจอด้านกำนันนกบ้างไหมครับพี่
ไม่รู้จัก
ทำไมเราถึงไม่ร่วมประมูลต่อพี่
ได้ประมูลไหมครับตอนนั้น ก็ผมไม่ได้ยื่น
คือซื้อซองแต่ไม่ได้ประมูลในวันจริงใช่ไหมครับหรือว่าไง
ขวาเลยขวาเลยไม่ได้ยื่น
ไม่ได้ยื่นแล้ววันนี้ให้เข้าให้ปากคำเรื่องอะไรครับ
โทษนะครับขอตัวครับ
เรามีโดนข่มขู่อะไรไหมพี่
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
สุดเหี้ยมคุมตัวพ่อใจโหดชี้จุดฝังศพลูกสาววัย2 ขวบหลังสารภาพฆ่าที่กรุงเทพนำร่างมาฝังโบกปูนทับที่บ้านแม่ยายจังหวัดกำแพงเพชรสืบเนื่องมาจากกันจอมพลังพาเจ้าหน้าที่ไปช่วย2เด็กหญิงวัย 12 และ 4 ขวบที่ถูกพ่อทำร้ายใช้ไฟแช็กลนจนเนื้อไหม้ญาติช็อกไม่คิดว่าจะทำเรื่องแบบนี้ส่วนชาวบ้านแห่มุงดูพร้อมตะโกนสาปแช่งพ่อใจโหด
มันยังไม่มีอะไรเลย นะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้เขายังบอกว่าน้องอยู่กับเขาเลยก็ยังว่ากันอยู่ว่าทำไมมีแต่รูปกับเขาส่งมาให้ดู แต่ก็ไม่มีใครเอะใจ
แล้วน้องได้เข้าโรงเรียนไหมพอไปกรุงเทพเขาได้บอก
เขาบอกว่าเข้าโรงเรียนนะ แต่ก็เขาก็ไม่เคยส่งรูปที่ว่าน้องเข้าโรงเรียนมาให้ดูเลย
สวกิติศักดิ์แจ้งผลโหวตประชุมวุฒิสภาเสียงไม่ถึงลงโทษจริยธรรมไม่ใช่การอุ้มกันเองยืนยันไม่ผิดปมมาเฟียวัดบางคลานคนร้องไร้ข้อมูลผลสอบสวนชี้ให้เห็นว่าตนน่ารักจะตาย โบยที่ชาวบ้านถือป้ายขับไล่ให้ไปถามเจ้าอาวาสคนใหม่ซัดแรงเคยถูกชี้หน้าตนไม่ตบเอาก็บุญแล้วด้านพรเพชรปัดสวโหวตอุ้มเชื่อลงมติตามวิจารณญาณส่วนตัวส่วนพวงเพชรรับเตรียมหาทางออกวัดบางคลานหลังยืดเยื้อมานานกว่า 9 ปี ยูเนสโกรับรองเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกทางวัฒนธรรมทำเอาตัวแทนประเทศดีใจโบกธงชาติไทยปรบมือสนั่นที่ประชุมรัฐมนตรีลุกขึ้นปรบมือระหว่างลุ้นผลที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติคนเพชรบูรณ์เฮลั่นทันทีที่รู้ผล ด้านผู้ว่าคาดคนแห่เที่ยวชมเชิงประวัติศาสตร์โดยเฉพาะชาวต่างชาติ
ช่วงนี้เราติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะเริ่มต้นกันที่ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีในการประชุม UN ค่ะเมื่อวานนี้ท่านนายกก็เดินทางไปถึงที่นิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินพร้อมภริยาและคณะเดินทางถึงท่าอากาศยานจอห์นเอฟเคนเนดีนครนิวยอร์กเมื่อช่วงตี 2ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐหรือว่าประมาณบ่ายโมงเมื่อวานนี้ของบ้านเราค่ะมีทีมประเทศไทยสถานเอกอัครราชทูตไทยและสถานกงสุลใหญ่ไทยให้การต้อนรับนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีเริ่มภารกิจแรกในการเข้าร่วมการประชุมและกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำว่าด้วยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG Summit
คุยกับหลาย ๆบริษัท สหรัฐ ยักษ์ใหญ่ที่
นอกจากนี้นายกก็ได้หารือกับบริษัทเอกชนของสหรัฐหลายบริษัทเพื่อชักชวนเข้ามาลงทุนในประเทศไทย
รัฐบาลก่อนทำงานค้างไว้แล้วก็อยากจะเอาเข้าไปผมก็ประสานต่อ รวมถึงทั้งบริษัทใหม่ ๆที่เราจะ
และในช่วงค่ำก็มีกำหนดเข้าร่วมงานเลี้ยงรับรองที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนเป็นเจ้าภาพด้วย
ติดต่อและนำเข้าไป เพื่อการลงทุนนะครับการยกระดับ GDP ไม่ใช่แค่เพิ่มรายได้ ให้กับคนไทยอย่างเดียว
โดยการประชุม UNGA ครั้งนี้นับว่าเป็นการเปิดตัวนายกรัฐมนตรีในเวทีสหประชาชาติซึ่งเป็นการประชุมระหว่างประเทศที่มีระดับผู้นำมาร่วมมากที่สุดในฐานะผู้นำรัฐบาลใหม่ของไทยที่มาจากการเลือกตั้งเป็นการสะท้อนถึงเสถียรภาพศักยภาพและความพร้อมของไทย
การลงทุนเป็นเรื่องสำคัญในการที่ต้องให้ความสำคัญมาก นะครับ คุยกับหลาย ๆ บริษัท สหรัฐ ยักษ์ใหญ่ที่ รัฐบาลก่อนทำงานค้างไว้แล้วก็อยากจะเอาเข้าไปผมก็ประสานต่อ รวมถึงทั้งบริษัทใหม่ๆที่เราจะ ติดต่อและนำเข้าไป เพื่อการลงทุนนะครับการยกระดับ
ในการเดินหน้าสานสัมพันธ์ความร่วมมือกับนานาประเทศ
GDP ไม่ใช่แค่เพิ่มรายได้
โดยจะมีการนำเสนอนโยบายสำคัญของรัฐบาล
ให้กับคนไทยอย่างเดียว การลงทุนเป็นเรื่องสำคัญในการที่ต้องให้ความสำคัญมาก
โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเทคโนโลยี
นะครับ คุยกับหลาย ๆ บริษัท
และการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
สหรัฐ ยักษ์ใหญ่ที่
ขณะที่ภารกิจของคุณจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมื่อวานนี้ ก็ได้เข้าร่วมในพิธีเปิดการอภิปรายทั่วไปของการประชุมสมัชชาสหประชาชาติ สมัยสามัญครั้งที่ 78 ณ สำนักงานใหญ่สหประชาชาตินะคะ โดยในปีนี้จัดภายใต้หัวข้อการเสริมสร้างความเชื่อมั่นและความเป็นหนึ่งเดียวของประชาคมโลก เพื่อเร่งการขับเคลื่อนการปฏิบัติตามวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน คศ 2030 ค่ะโดยรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศยังได้เข้าร่วมการประชุมระดับสูงว่าด้วยผลลัพธ์ความร่วมมือภายใต้ข้อริเริ่มการพัฒนาระดับโลกด้วยค่ะ
ครับ พูดถึงท่านนายกเศรษฐาตอนนี้ก็มีดราม่าเรื่องของเที่ยวบินที่ไปสหรัฐอเมริกาอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้ทางรองเลขาธิการนายกออกมาชี้แจงครับบอกว่ายืนยันว่าการเช่าเหมาลำเครื่องบินลำนี้โปร่งใสส่วนกรณีที่ลูกสาวของคุณเศรษฐาร่วมคณะเดินทางไปด้วยออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนะครับเมื่อวานนี้คุณณัฐริยาทวีวงศ์รองเลขานายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารชี้แจงรายละเอียดกรณีที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะเช่าเหมาลำเครื่องบินไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ 78 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกสังคมตั้งคำถามอยู่พอสมควรอันแรกครับก็ย้ำเรื่องของการใช้เครื่องบินพาณิชย์ของการบินไทย 30 ล้านบาทเพราะว่าเปรียบเทียบแล้วราคาถูกกว่าที่กองทัพอากาศเสนอซึ่งหากรวมค่าน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นอาจจะพุ่งสูงถึง 40 ล้านบาท ส่วนการที่ต้องเช่าเหมาลำเป็นเหตุผลเรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัยเนื่องจากนายกรัฐมนตรีเป็นแขกของผู้นำสหรัฐจึงต้องมีหน่วยงานของสหรัฐดูแลความปลอดภัยตั้งแต่เครื่องบินลงจอด ดังนั้นหากโดยสารเครื่องบินพาณิชย์จะทำให้กระทบผู้โดยสารทั่วไปและอาจทำให้เกิดกรณีฟ้องร้องได้ก็ย้ำว่าการใช้จ่ายทุกอย่างนั้นโปร่งใสและแสดงข้อมูลทุกอย่างบนเว็บไซต์ นอกจากนี้อีกประเด็นครับเรื่องที่ผู้โดยสารร่วมคณะยืนยันไม่ได้มีเอกชนมาด้วยครับส่วนกรณีที่มีชื่อของลูกสาวท่านนายกเดินทางไปนั้นรองเลขาธิการนายกชี้แจงว่าลูกสาวท่านนายกได้ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดไม่ได้ใช้เงินราชการแม้แต่บาทเดียวก็บอกว่ามาในฐานะผู้ติดตามคู่สมรสของนายกรัฐมนตรีเพราะว่าสหรัฐอเมริกานั้นเชิญคู่สมรสมาด้วยนะครับยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับภารกิจของนายกรัฐมนตรีครับ
อย่างบุตรสาวท่านชำระทุกอย่างเอง ไม่ว่าค่าเครื่องบินก็ชำระตามเกณฑ์ตามหลักค่าการใช้จ่ายเลยค่าอาหารค่าระหว่างอยู่ที่นี่ท่านก็ใช้เขาเรียกว่าเงินส่วนตัวในการชำระทุกอย่าง ไม่ได้มาแบบว่าใช้อะไรของราชการแม้แต่บาทเดียวนะคะ ก็ด้วยที่ท่านภริยาท่านนายกท่านมาด้วย เพราะว่าทางสหรัฐเชิญเป็นคู่สมรสมาด้วยทางแล้วก็ภรรยาเนี่ยก็มีภารกิจบุตรสาวท่านภริยานายกเนี่ยท่านก็จะไปช่วยเหมือนกับไปช่วยศึกษาแล้วก็ไปช่วยดูแล ท่านไม่ได้มีภารกิจ ใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับราชการหรือภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเลยค่ะ
ค่ะในขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะถ้าไปที่พรรคเพื่อไทยนะคะก็มีการจัดทำบุญครบรอบ 16 ปีการก่อตั้งพรรคเพื่อไทยนะคะมีการจับตาถึงตำแหน่งหัวหน้าพรรคคนใหม่ด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็บอกว่าพร้อมทำหน้าที่ถ้าหากได้รับเลือกนะคะเมื่อวานนี้คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ค่ะหลังจากที่มีงานทำบุญครบรอบ 16 ปีก่อตั้งพรรคเพื่อไทยถึงกระแสข่าวว่าจะมานั่งหัวหน้าพรรคคนใหม่นะคะบอกว่าตอนนี้ยังไม่สรุปแต่ยืนยันพร้อมทำงานเพื่อพรรคเต็มที่ตามที่ได้รับมอบหมายแม้จะมีหรือไม่มีตำแหน่งในพรรคก็ตามค่ะก็บอกว่าเสียงเชียร์เสียงสนับสนุนเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับตนแต่ทุกอย่างอยากให้เกิดผลดีกับคนในพรรคมากที่สุดดังนั้นถ้ามีคนที่เหมาะสมกว่าและจะนำพรรคได้ดีกว่าตนตนยอมแต่ถ้าเป็นตนและคิดว่าดีที่สุดตนก็ยอมเช่นกันค่ะ
ถ้าถามว่าพร้อมไหมจริงๆแล้วเนี่ยตัวของอิงเนี่ยที่อยู่ที่นี่เนี่ยอิงทำเพื่อพรรคทุ่มเทเต็มที่ ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะแล้วก็ มันก็อย่างที่บอกวันนี้วันเกิดพรรคนะพอพูดว่า16ปีเนี่ยความคิดความอะไรมันก็มีภาพกลับมาหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักความผูกพันในอิงพร้อมทำเพื่อพรรคเต็มที่แน่นอนด้วยการที่จะมีตำแหน่งหรือไม่ก็ตามนะคะจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่เป็น อิงคิดว่าอิงก็เต็มที่กับพรรคเพื่อไทยค่ะเสียงเชียร์เสียงสนับสนุนเนี่ยเป็นกำลังใจให้อิงแน่นอนแต่ว่า timing ทุกอย่างเนี่ยอิงอยากให้การที่อิงเข้ามาไม่ว่าจะวันไหนหรือยังไงเนี่ยเกิดผลดีกับคนในพรรคมากที่สุดตัวอิงเองนี่ก็ ยังพูดเลยเวลาคนมาพูดว่าเป็นหัวหน้าพรรคนะเป็นอะไรนะอิงบอกว่าอิงนะ เต็มที่มีตำแหน่งหรือไม่มีก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีการ น้อยใจหรืออะไรที่จะถ้าจะไม่ได้เป็นหรือได้เป็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจุดยืนเราก็คือทำเพื่อพรรค
นอกจากนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็ยังพูดถึงอาการป่วยและสุขภาพโดยรวมของคุณทักษิณด้วยนะคะว่าอยู่ระหว่างการพักฟื้นหลังผ่าตัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่รายละเอียดขอให้สอบถามจากทางแพทย์แล้วก็บอกว่าครอบครัวกำลังศึกษาเรื่องกฎหมายว่าทำอะไรได้บ้างรวมถึงการที่คุณพ่อไม่สบายจะมีโอกาสได้พักที่บ้านหรือไม่ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีในเรื่องขอพักโทษค่ะ
ที่แล้วค่ะคุณพ่อก็ได้มีการผ่าตัดไปนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ขอให้ถ้าเรื่อง detail ทั้งหลายก็คุยกับคุณหมอดีกว่าก็ขออัปเดตว่าตอนนี้ก็พักฟื้นค่ะ ความดันนี่ก็จะเป็นแล้วแต่วันนะคะ บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ค่อยดีค่ะ อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะว่าจะต้องอยู่นานขนาดไหน ค่ะเพราะก็เพิ่งผ่าตัดอาทิตย์ที่แล้วแน่นอนเราศึกษาเรื่องกฎหมายนะคะว่าทำอะไรได้บ้างในการที่จะให้คุณพ่อรู้สึกว่าถ้าไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะได้พักผ่อนจะมีโอกาสได้พักที่บ้านไหมอันนี้เราก็ช่วยกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆแล้วก็ยังไม่ได้มีเรื่องการขอพักโทษหรืออะไรอันนี้ทางครอบครัวเองก็ดูไว้ค่ะในเรื่องของว่าต้องครบ1 ใน 3หรือว่า6 เดือนก็ทราบข้อนี้ค่ะก็หลังจากที่ทางคุณพ่อได้รับพระราชทานอภัยโทษนะคะทุกอย่างก็เหลือ1 ปีตอนนี้ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีคดีอะไร ค้างแล้วใช่ค่ะไม่มีแล้วค่ะ
ขณะที่พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็ยืนยันนะคะว่าคุณทักษิณเข้ารับการผ่าตัดจริงเมื่อถามว่าผ่าตัดด้วยอาการอะไรก็บอกว่ามีจากหลายอาการแต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ
หลายอย่างเลยฮะแต่ผ่าตัดไปแล้วปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้อาการ
มาผ่าตัดปลอดภัยแล้วครับ
อ๋อก็คือเป็นการผ่า
เข้าผ่าวันนี้ใช่ไหมคะ
ผ่าไปเมื่อประมาณ อาทิตย์ที่แล้วฮะเกือบอาทิตย์เลย
ค่ะด้วยอาการไหนถึงต้องผ่าคะ
หลายเรื่องครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับส่วนที่พรรคก้าวไกลเนี่ยนักข่าวก็ไปสอบถามความชัดเจนเรื่องของหัวหน้าพรรคคนใหม่นะครับเพราะว่ามีหลายรายชื่อพอสมควรโดยเฉพาะชื่อของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนรักษาการเลขาธิการพรรคนะครับ เรื่องนี้ทางคุณภัคมลหนุนอนันต์สสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์บอกว่าอยากให้รอการประชุมวิสามัญพรรคในวันที่ 23 กันยายนนี้ก่อนตอนนี้ไม่ว่าจะมีกระแสข่าวใดออกมานะครับก็ยังเป็นการคาดการณ์ยังไม่ใช่มติที่เป็นทางการที่จะสามารถประกาศกับสาธารณะได้เบื้องต้นในแย้มบอกว่ามีรายชื่อแคนดิเดต3คนนะครับก็มีคุณชัยธวัฒน์คุณสิริกัญญานะฮะรองรักษาการรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลและกรรมการบริหารพรรคอีก1คนซึ่งคนที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคจะต้องเป็นสสเนื่องจากเราต้องการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน นอกจากนี้คุณภัคมลยังพูดถึงคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับบอกว่ายังมีกำลังใจดีและหลังจากนี้จะมีการลงพื้นที่มากกว่าเดิมคู่ขนานกับคนที่ทำหน้าที่ในสภายืนยันว่าคุณพิธาจะมีตำแหน่งภายในพรรคแน่ๆแต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นตำแหน่งใด
อยากให้รอวันที่ 23 ไม่ว่าจะกระแสข่าวออกมาเนี่ยตอนนี้เป็นชื่ออีกคนนึงหรือตอนค่ำเป็นชื่ออีกคนนึงมันก็ยังเป็นการคาดการณ์ซึ่งยังไม่ใช่มติที่เป็นทางการและสามารถที่จะประกาศกับสาธารณะได้รู้พร้อมกันทั่วประเทศว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่เลขาธิการคนใหม่หรือว่าโฆษกคนใหม่ก็มีข่าวที่ออกไปก็เป็นคุณสิริกัญญาเป็นคุณชัยธวัฒน์แล้วก็อาจจะมีกรรมการบริหารคนอื่นๆอีกหนึ่งคนนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยคนที่ขึ้นมาเป็น หัวหน้าพรรคเนี่ยก็ต้องเป็นสสเพราะว่าเราต้องการให้ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกกันต่อค่ะ